มาอีกแล้วนะครับ แนวทาง แนวทางนอยลาววันที่สิบเก้ามาแล้ว มีมาให้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ จัดมาให้ชมอีก วันที่สิบเก้า จัดต่ออีกนะครับ มีชุดเด่นชุดรองชุดกัน แล้วก็แถมชุดเต็มด้วยนะครับ ให้มีมาให้ชมเพื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อชอบ กันไว้ ชุดกันชุดเต็ม อันนี้วันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดก็เข้าอยู่นะครับ วันที่สิบแปดก็เข้าทุกรอบอยู่ เฉพาะกิจเข้าแปดหนึ่งหกหนึ่ง พิเศษก็เจ็ดสี่ เจ็ดสี่กับหกแปดหก เจ็ดสี่ ปกติก็แปดห้า วี ไอ พี อะไรเจ็ดห้า อันนี้ของของเมื่อวาน วันที่สิบแปด วันที่สิบเก้าก็มาแล้วนะครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับ